เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู ออกไร่ครับช่วง วิ่งบนทางเนาะที่ เส้นทางที่ผมเก็บอ้อยทุกปี ว่ามันเป็นยังไง ทางนี่ จะเต็มกับล้อรถพอดีครับ แล้วก็โค้งนี่ก็หวาดเสียวหน่อยเนาะดีว่าเป็นคอนกรีตอยู่ แต่ก็อันตรายครับ วันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ ทางแคบนิดนึงครับ เนาะ ตรงข้างนี้ก็เป็นคลองครับอันตรายมากครับ กลัวอย่างเดียวกลัวท่อแตกนี่ตรงนี้ก็ หักศอกครับตรงนี้ แต่ก็ดีมีจังหวะเลี้ยวนิดนึงเนาะ ดีอยู่ครับ ห้ามนอกลู่นอกทางครับ เส้นนี้เนาะเส้นที่พวกผมวิ่งนี่คือเต็มตลอดเต็ม ด้านข้างคือ ป่าอ้อย ด้านขวานี่ เป็น คลองน้ำครับ ด้านซ้ายนี่เป็นป่าอ้อยเนาะ มันจะเต็มล้อดูผ้าใบกับ ตรงนี้เนาะ วิ่งนี่พยายามอย่าคิด ฝั่ง ทางขวามืออันตรายครับลุง ป่าไม้อะไรเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกคอนกรีตครับ เอาโหดครับ ตัวนี้เนาะ โหดจริงๆครับ บิดอย่างเดียวนะ สุดจัดครับถ้าได้ช่วงล่างใหญ่นี่น่าจะโหดเอาเรื่องครับ <laughs> เป็นพ่อเนาะขับรถ ฮิโน่ FM 2K ครับ พ่อนี่จะให้ประจำกับ 2K เลยครับ เพราะว่าเขา เข้ามือ เอาง่ายๆคือรู้ใจกันแล้วเนาะ115 ปีนี้นี่น่าจะไม่ได้วิ่งครับเอาไว้เก็บอ้อย แปลงไหนที่เข้าไม่ได้เนาะ ไว้ทอยอ้อยทอยอ้อยเนาะ เป็นเที่ยวแรกครับของที่นี่เนาะมันก็เลย ต้นไม้นี่ก็เลย เยอะหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวอีกวิ่งอีก 2-3 เที่ยวนี่ก็น่าจะหมด ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าบ้านครับ เที่ยวแรกของปีครับ ดูว่าทางนี่มันเป็นยังไง กว่าจะไปถึงโรงงานนี่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ กว่าจะใส่มาเสร็จแล้วก็ออกมา จากไร่ กว่าจะไปถึงบ้านกว่าจะไปถึงโรงงานเนาะ ก็ บางทีก็เห็นใจกันด้วยครับหัวหน้าเนาะ ไม่ใช่ว่า AR จะจับอย่างเดียวไม่ใช่ครับ มันลำบากครับ ชาวไร่ นี่ คันนี้ก็เต็มแล้วครับ รอออกพรุ่งนี้ สี่ล้อเล็กนี่คิวไม่ติดครับ น่าจะไม่เยอะครับ สี่ล้อเล็ก แต่รถพ่วง รถตอนเดี่ยวนี่น่าจะเยอะแล้วครับ อันนี้เป็นข้ามฝายครับ ฝายน้ำล้นครับ แต่ตอนนี้นี่ไม่มีน้ำเนาะ ข้ามฝายนี่ก็เข้าในเขตหมู่บ้านแล้วครับ ดีว่าเดี๋ยวนี้นี่พัฒนาครับ อบต. พัฒนาเนาะ ทำคอนกรีตหมดครับ ก็เซฟไปในเรื่องทางไปเยอะครับ แต่ก่อนนี่เป็นพื้นดินนี่ โอ้ น่ากลัวครับ มีคอนกรีตมาเสริมแล้วนี่ก็อุ่นใจไปครึ่งหนึ่ง แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับคอนกรีต นี่ก็จะเข้าเขตหมู่บ้าน ต้นไม้ต้นนี้ ต้นมะขามเทศเนาะ นู่นครับ ต้องหลบครับ โอ้ ฝุ่นเยอะเนาะ เอาเสร็จ ถึงเข้าหมู่บ้านแล้วครับ โอเคครับ ทางก็จะประมาณนี้เนาะ ช่วงมืดๆ เที่ยวแรกครับ เดี๋ยวช่วงเช้าๆ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ กดติดตามไว้ครับ มีอะไรใหม่ๆ ให้ดู เรื่องรถอ้อยนี่ไม่ควรพลาดครับช่องนี้เนาะ เป็นงานประจำของที่บ้านอยู่แล้วครับ งานอ้อย เอา ต้นไม้ก็หักเยอะ <laughs> เอา โอเคครับ เข้าหมู่บ้านแล้วครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ